สวัสดีจ้าพี่น้องป้องป่ายสุขุสุขคนเด้อมานี่นำเสนอเมนู อาหารพื้นเมืองอีกแล้วจ้า ว่าพ้นอาหารพื้นเมืองเฮาจ้าพี่น้อง ก็เป็นไอ้อิหยังล่ะ ใส่นอข่อยอัน น้ำซอสข่อยอยู่ใด อาหารพื้นเมืองก็คือมี นี่ใครมาไว้นี่ ข้าวเหนียวข้าวต้มมัด แล้วก็อันข้าวต้มลูกโยนแล้วก็มีแกงมะรุม แล้วก็มีลาบปลา แล้วก็มี อะไรอ่ะมะระขี้นก มะเขือต้ม ชะอม แล้วก็อันกวางตุ้งกวางตุ้งเขียวๆแหละพี่น้อง แล้วก็ ขาดไม่ได้ไข่ต้มไข่เป็ดเด้อพี่น้องไข่เป็ดต้ม แล้วก็มีถั่วฝักยาวต้มจ้ะ ถั่วฝักยาวยายแก้วซื้อมาแบบแก่แล้วจ้ะเขาก็ยายแก้วมักกินเม็ดมันนะเม็ดข้างในมันนะแม่แต่ว่าเนื้อมันก็กินได้จ้ะมันอ่อนอยู่ ว่าอัน เม็ดมันยังบ่ทันได้แข็งดีดอกแต่ว่ากินนอกกินในได้แซ่บ คือเก่าจ้ะพี่น้องกินก็ลาบปลาเข้ากันดีๆจ้ะพี่น้อง ข่อยก็ไปเห็นเพิ่นมาตลาดเช้ามาเช้านี่พอดีเลยข่อยก็เลยซื้อมาเอาไปเฮ็ดกิน อาหารพื้นเมืองเด้อยายแก้วกินไขมันยายแก้วกินอันอิหยังผัดเผ็ดปลาดุกมื้อนั้นแหมที่ข่อยบ่ได้เฮ็ดเองอ่ะข่อยไปซื้อเขามาแหม ไขมันขึ้นหัวกระบาลปวดหัวมาสองเป็นอาทิตย์เลยข่อยคิดว่าข่อยจะมาฟื้นซะแล้วข่อยลงคลิปเห็นบ่ข่อยลงแน่บ่ลงแน่ลงสายลงสวยก็ลงไปยังว่าแหละอันนี้ก็คือกันยังบ่ทันได้หายดีก็มาเช้าก็ลงไปจักกี่หยอบกี่หยับก็ไม่รู้ ลงย่อมๆย่ำๆไปยังว่าแหละยังบ่หายดีจ้ะ ก็สิฟ้าวลงอยู่ดอกจะให้ทันบักเฒ่าบ่เฒ่ามาก เพิ่นสิให้ว่าเฮาเฮ็ดนาทีบ่ถึง บ่เฮ็ดนาทีบ่ถึงบ่ถึงยายแก้ว บ่นั่นหรอกยายแก้วบ่ซีเรียสตัวเองหรอกจ้ะยายแก้วกดดันตัวเอง ยายแก้วว่ายายแก้วจะกดดันตัวเองเกินไปถึงตอนไหนก็เอาตอนนั้นบ่ได้ก็บ่เอาก็เฮ็ดก็ถือว่าเฮาลงคลิป กินลงคลิปเที่ยวอยู่แล้วทุกมื้อแต่ละมื้อคลิปอัน YouTube หรือเฟซบุ๊กอันเก่าข่อยก็ลงทุกมื้อปัจจุบันก็ลง เฟซบุ๊กอันเก่าข่อยก็บ่ได้ทิ่ม ข่อยก็ลงข่อยกับเขาแนวกันนี่แหละ อันนั้นก็ลงกับเขามั่งลงอันเว้าแน่อีหยังแน่เต้นแน่เว้ากันไปข่อยบ่ได้ว่าข่อยว่ามานี่แล้วข่อยก็ไปลงบ่ลงนู่นเด้ข่อยก็ลงข่อยคือเก่า แต่มันหักหลายแนวหลายอย่างปุ๊บเพจก็เลยบ่ค่อยได้เข้าไป ข่อยเขาจะมาตั้งเพจอันนี้อีกเด้เนี่ย มันบ่ได้มันจะได้บ่ต้องแล่นไปแล่นมาอันนี้บ่มีเพจไงเข้ายาก เพจข่อยก็อันนั้นเด้อพี่น้องเด้อเข้าไปติดตามให้ข่อยแหน่เด้อเพื่อนๆตำนานความรักกับแก้วตาพากินเด้อเพจยายแก้วแล้วก็ YouTube ก็แก้วตาพากินเด้อ YouTube ก็แก้วตาพากินคือกันแหละพี่น้องเอ้ย นี่ แล้วก็อันนั้นก็เหมือนกัน ไอ้บอกอะ ด็อกด็อกอะ ด็อกด็อกอะ เก้วตาพากินคือกันเด้อพี่น้อง ด็อกด็อกข่อยอะ ด็อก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 นะ มาเลย มาด็อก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 นะ พี่น้องกดเข้าไปเลย ไปซอยกันสนับสนุน มันจะได้ตอนไหนก็ตอนนั้นแหละ ว่าจะหาทุนการศึกษาไว้ให้ลูกให้เต้าจักหน้อยหนึ่งแหละ ได้ตอนไหนก็ตอนนั้นแหละ คันบ่ได้ก็บ่เป็นหยัง มันจะกดดันตัวเองหลายโพด มันบ่ดีจ้ะ ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เว้าใหญ่ใหญ่ห้างแล้ว